สวัสดีครับก็วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของ พังสร้อยทองกับเจ้าป่องน้อยนะแต่วันนี้เราก็ คือเจ้าที่เราออกมาติดตามทุกวันนะครับแอดมินเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่กับเขาหรอกนะแต่ว่าแอดมินเนี่ยเป็นคนที่ ติดตามช้างตัวนี้มาตลอดแล้วก็ คอยแจ้งเบาะแสให้กับ เจ้าหน้าที่ นะรวมทั้ง เป็นตัวประสาน สำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าพื้นที่ มอบเสบียงอาหารแล้วก็ น้ำชากาแฟอะไรเครื่องดื่มต่างๆก็แอดมินจะคอย เป็นผู้ดำเนินการนะ อำนวยประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อความสะดวก พอเช้าๆมาก็จะมารวมตัวกันที่บ้านแอดมินก่อนออกเดินทางนะ ทีนี้เราก็มาติดตามดู อาการ โดยรวมวันนี้ของเจ้าสร้อยทองกับเจ้าป่องน้อย สำหรับเจ้าป่องน้อยเนี่ยตอนนี้ กินเก่งนะกินเก่งโตวันโตคืน แล้วก็เริ่มซุกซนตามภาษา ส่วนแม่สร้อยทองอาการดูเอาเองนะครับดูเอาเองดูจากภาพนะครับ เพราะแอดมินไม่ใช่หมอคงจะตอบอะไรไม่ได้นะ ก็ให้เราดูเองไอ้ที่บวมๆอยู่เนี่ยมันไม่หายนะครับ เพราะมันไม่ใช่ฝีไม่ได้เป็นหนอง แต่มันเกิดจากการแข็งตัวของ ก้อนเนื้อ แล้วก็ดันจากข้างนอกเข้าไปข้างในครึ่งหนึ่งของปากกันละ มันทำให้ปากของเขา ช่องปากแคบ นะดังนั้นเวลาเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราจะได้ยินเสียง ลม ได้ยินเสียงการพ่นลมดังมากนะดังนั้นเราจะหาตัวเขาง่าย ในระยะ 20-30 เมตรตอนนี้ก็มีน้ำลายไหล ซึ่ง มันก็บอกไม่ถูกนะว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวต้องรอคุณหมอมา ตรวจเพราะว่าพวกเนื้อเยื่อพวกน้ำลายพวกอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยหมอเขาได้เก็บตัวอย่างไปแล้วนะ เพื่อเอาไปเข้าห้องแลบตรวจหาสาเหตุ อาการเบื้องต้นก็คือ โลหิตจางที่เขาเป็นอยู่ เป็นโรคโลหิตจางเป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือด เป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำอะไรพวกนี้นะครับที่ เบื้องต้นนะที่ ผ่านจากการตรวจเลือดมาแล้ว ส่วนแนวทางในการรักษาตอนนี้ คุณหมอจอยก็จะบอกให้ ทีมงานของเราเนี่ย ให้ผลไม้อ่อนๆนะให้วิตามินเสริม มีอะไรที่คุณหมอสั่งมาเราก็ดำเนินการทั้งหมดนะทุกวัน หลายๆคนเป็นห่วงว่าควรจะให้อาหารอ่อนควรจะให้นั่นให้นี่เราให้ทุกอย่างนะครับเราให้ทุกอย่าง อะไรที่เขาไม่กินเราก็จะถอนออกจากรายการที่เราจะซื้อแต่ในแต่ละวันนะบางอย่างเราคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาชอบกินแต่พอให้ไปแล้วเขาไม่กินเลยไม่แตะเลยเราก็จะไม่ซื้อ เราก็จะไปดูว่าอะไรที่เขากิน บ่อยกินมากกินได้เยอะเราก็จะซื้อนั่นมาทดแทนนะเหมือนคนป่วยอ่ะจะกินข้าวไม่ได้กินข้าวต้มกินโจ๊กอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเลือกสรรในสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาให้เขา อันนี้ก็เป็นอาการ ไอ้ตรงตูดที่ดำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเพราะมันดำเพราะอะไรของแม่สร้อยทอง เพราะปกติมันก็ไม่ค่อยดำหรอกแต่เนี้ยมันดูมันดำๆที่ตูดเขาอะนะ ตรงโคนหางตรง เวลาเขาถ่าย ปกติแล้วช้างทั่วไปมันจะไม่ดำนะมันถ่ายยังไงมันก็ไม่ดำแต่เนี่ยมันออกดำๆ2 วันมาแล้วที่สังเกตดู แต่ว่าขี้เขาเหม็นมากนะปกติแล้วช้างขี้ไม่เหม็นนะ เนี่ยดูตูดดำๆแฉะๆเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ก็จะดูอีกสักหน่อยเดี๋ยวรอคุณหมอเข้ามาก็คงจะรู้นะครับอาการโดยทั่วๆไป สำหรับเจ้าป่องน้อยเนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บเป็นอัตลักษณ์ตั้งแต่ต้นนะครับ เช่นการพับของใบหูเพราะว่าการพับของใบหูของช้างแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะบางตัวม้วนข้างหน้านิดนึงแล้วพับไปข้างหลัง บางตัวก็ม้วนแล้วก็พับหน้าหมดนะอาการม้วนของใบหูเนี่ยมันต้องอายุเยอะนะมันถึงจะเริ่มม้วนแต่การพับเนี่ยมันพับมาตั้งแต่เกิด นะใบหูด้านบน การพับมันก็จะบ่งบอกไอ้นี่ตรงโคนหางนี่ก็ยังไม่หายดีแต่เดี๋ยวก็คงหายนะเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา นะมันเป็นหนองเดี๋ยวหนองแตกออกมามัน ก็หายนะ เพราะว่าเขา ไอ้ตรงนี้มันเป็นยา ปฏิชีวนะนะครับไอ้ตรงจุดบวมๆเหมือนเราฉีดวัคซีนนะ พอฉีดวัคซีนเข้าไปมันก็บวม
พันอยู่นะ
นี่ก็เป็นความซนของเจ้าป่องน้อยนะ ไอ้ที่เขาคาบอยู่เนี่ยคือลวดไฟฟ้านะ <laughs> ลวดไฟฟ้าทั้งเส้นนะเขาดึงไปทั่วสวนเลย เราก็กลัวว่าลวดเวลาเขาพันแล้วเขาดึงอย่างแรงกลัวลวดจะบาดแต่มันก็ เขาไม่สนนะเขาดึงไปทั่วสวนเลย ลวด ดึงไปไว้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างบางทีเราเดินไปเราไม่เห็นนะสะดุดล้มเลย นี่ก็คือความสนที่เจ้าป่องน้อยเขาทำ นะด้วยความเป็นเด็กนะด้วยความเป็นเด็กเป็นช้างที่เล็กเขาไม่รู้เขาก็เล่นไปตามภาษาเขาอะไรที่เขาเล่นได้อะไรที่เขาระบายอารมณ์ได้ นี่พยายามใช้งวงพันลวด พันลวดแล้วก็ดึง ซนมาก แต่ว่า เขายังไม่กล้าวิ่งเข้าหาคนนะ ถ้าเขากล้าวิ่งเข้าหาคนเนี่ยอันตราย เพราะว่าเขาเปลี่ยวมากเร็วมาก เนี่ย <laughs> ดึงโอ้โหในแต่ละวันนะบางทีหัวเราะกับเขาบ่อยนะเพราะว่าเขาแสดงอาการที่เราตลกตลกกันนะ เขมรตีลังกากิ้งไปกิ้งมาอะไรพวกนี้ เล่นถุงโยนถุงเอาอะไรมาใส่บนหัว นี่ก็คือหนึ่งกำลังใจของแม่สร้อยนะ ที่ทำให้แม่สร้อยต้องพยายามที่จะพาเขาเดินพาเขาหากินสอนเทคนิควิธีการต่างๆในการใช้ชีวิต สอนให้เขารู้ว่า อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้วิธีการหาอาหารใต้ดินทำยังไง การแทะเปลือกไม้ทำไงเนี่ยแม่สร้อยเขาสอนหมดนะ <coughs> จากการที่ดูเนี่ยเริ่มตั้งแต่สอนการขุดมัน กินหัวมันใต้ดินการปอกกล้วยการกินกล้วยการปอกส้มโออะไรพวกเนี้ย การปอกขนุนเนี่ยแม่สร้อยเขาสอน ก็ทำให้เจ้าป่องน้อยเนี่ยเติบโตมาด้วยการเรียนรู้จากครูคนแรกก็คือแม่ <laughs> แม่คือครูคนแรกของเขา
โอ้
เวลาเล่นตรงเนี้ยแม่เขาก็ยืนดูเฉยๆนะก็ปล่อยให้ลูกเขาเล่นไปนะลวดพาดอยู่บนหัว
พันใหญ่แล้วลวด
แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ก็มีเสียงช้างใหญ่ ช้างตัวอื่นนะครับไม่ใช่สองแม่ลูกเนี่ยช้างตัวอื่นมาร้องอยู่ใกล้ๆทีนี้ เช้าวันถัดไปที่เราออกไปเราก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีช้างตัวอื่นเข้ามา ถ้าเป็นเจ้าสองรูก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาเป็นช้างที่ไม่ดุนัก พอที่จะเข้าไปสนทนาปราศัยกันได้แต่ถ้าเป็นเจ้าหูรู อันนี้ไม่ได้เพราะว่าหูรูเนี่ยเป็นช้างที่มันฉลาดนะถ้าเราเดินห่างจากรถเนี่ยเขาวิ่งชาร์จเลยดังนั้นอันตราย เดี๋ยวต้องให้เห็นตัวก่อนแต่ว่าเขาก็อยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาร้องเสียงดังมาก ทำให้เรารู้ว่าอ๋อมีช้างอีกตัวหนึ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆเขาละ อาจจะมาคอยเป็นเพื่อนมาปลอบใจมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนคนเราเลยนะครับ สังคมของช้างไม่ต่างจากคนเราเท่าไหร่นัก อันนี้ก็เป็นการนำ ภาพของแม่สร้อยมาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกัน สำหรับวันนี้เดี๋ยวบายบายไปเก็บภาพกลับมาแล้วเดี๋ยวจะมาลงให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ อันนี้ก็ฝากกันด้วยเจ้าช้างน้อยเจ้าป่องน้อย ก็สังเกตให้ดีจะได้จำกันได้สวัสดีครับ